แนะนำหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ตั้งถนนชยางกูล บ้านโคกจักจั่น ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดยนายสัมพรสจันหอม เกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมให้บริการ ส่งเสริมให้คำปรึกษาบริการด้านพืช ดูแลงานพืชสวน งานพืชไร่ แนะนำการป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืช เตือนภัยเกษตรด้านพืช รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้านพืช ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรกรณีประสบภัยพิบัติ ดูแลงานวิสาหกิจชุมชน ดูแลศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร และขับเคลื่อนเกษตรแปลงใหญ่ด้านพืช สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ตั้งศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญชั้นสาม นำโดย นางศศิมาพรพันโคตร เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ รับเรื่องราว ร้องทุกข์ ร้องเรียน ด้านการเกษตร ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตร ประสานขอรับบริการฝนหลวง กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน และบริการข้อมูลด้านการเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ตั้ง ถนนชยางกูล ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดย นายธานินจุฑาทิพย์ ชาติกุล ปศุสัตว์จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการด้านปศุสัตว์ ส่งเสริมอาชีพ และถ่ายทอดองค์ความรู้ในการเลี้ยงสัตว์ ควบคุมโรคระบาดสัตว์ รักษาพยาบาลสัตว์ บริการฉีดวัคซีน ทำหมัน ผสมเทียม รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้านปศุสัตว์ ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ กรณีประสบภัย สำนักงานประมงจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ตั้ง บ้านนาว่า ตำบลโนนโพ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดย นายพรพิทักษ์ตรียาพันธ์ รักษาราชการแทนประมงจังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการด้านประมง ส่งเสริมอาชีพ ถ่ายทอดความรู้ด้านประมง ให้คำปรึกษา ตรวจวินิจฉัย และรักษาโรคสัตว์น้ำ บริการตรวจคุณภาพน้ำ รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้านประมง และให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ กรณีประสบภัยพิบัติ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ตั้งศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญชั้นสาม นำโดย นายทวีพัฒน์เหล่าบรรเทา สหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ หนึ่ง ส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ว่าด้วยเรื่องอุดมการณ์ หลักการและวิธีการสหกรณ์ สอง ให้คำปรึกษาการขอจดทะเบียนเพื่อจัดทำเป็นสหกรณ์ ขอจดทะเบียนเพื่อจัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกร ส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์ ตลอดจนธุรกิจของสหกรณ์ทุกประเภท และติดตามกำกับดูแล สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ตั้ง ศูนย์ราชการแห่งที่สอง ตำบลไก่คำ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดยนางสาวจริยาวงศ์วีระ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ หนึ่ง บริหารจัดการเพิ่มศักยภาพพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดิน สอง พัฒนาอาชีพเกษตรกรรมในเขตปฏิรูปที่ดิน เพื่อเกษตรกรรมให้มีความยั่งยืน สาม สนับสนุนเงินทุนให้การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม โครงการชลประทานอำนาจเจริญ ที่ตั้ง อ่างเก็บน้ำห้วยโพ ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดย นายธินกรเหลือล้น ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ หนึ่ง พัฒนาแหล่งน้ำ เพิ่มพื้นที่ชลประทาน สอง บริหารจัดการน้ำให้กับผู้ใช้น้ำทุกประเภทอย่างทั่วถึงเป็นธรรมและยั่งยืน สาม เสริมสร้างให้ประชาชนมีส่วนร่วมบริหารจัดการน้ำทุกระดับอย่างบูรณาการ สี่ ดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยทางน้ำ ห้า เก็บข้อมูลและแจ้งสถานการณ์น้ำประจำวัน สถานีพัฒนาที่ดินอำนาจเจริญ ที่ตั้งถนนชยางกูล บ้านโคกจักจั่น ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดยนายคมกฤษจินดามณี ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ หนึ่ง ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการปรับปรุงบำรุงดิน สอง ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน สาม สนับสนุนกล้าหญ้าแฝก เมล็ดพันธุ์พืชตระกูลถั่ว สารเร่งพอดหนึ่ง หนึ่งสอง แหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน สี่ พัฒนาหมอดินอาสาประจำหมู่บ้าน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอำนาจเจริญ ที่ตั้ง บ้านโนนโพ ตำบลโนนโพ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดยนางสาวนิรมน ดำพทิก ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ หนึ่ง ให้บริการวิชาการด้านการพืช สอง ตรวจรับรองพันธุ์พืชมาตรฐาน จี เอ พี และมาตรฐานอินทรีย์ สาม ส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ สี่ แนะวิธีผสมปุ๋ยใช้เอง ปุ๋ยหมักเติมอากาศ แหนแดง และไส้เดือนฝอยพันธุ์ไทยจำกัดศัตรูพืชผัก ห้า กำกับควบคุมดูแลพระราชบัญญัติกรมวิชาการเกษตร การยางแห่งประเทศไทยสาขาอำนาจเจริญ ที่ตั้งตึกอำนาจเจริญเมืองใหม่ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอำนาจเจริญ หรือบขส.อำนาจเจริญ นำโดยนายสมคิดคัชวงศ์ ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ หนึ่ง ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องยางพารา การผลิตยางพาราคุณภาพดี สอง แนะนำวิธีการดูแลรักษาสวนยาง สาม วิธีกรีดยางพารา สี่ ติดตามเฝ้าระวังและเตือนภัยโรคยางพารา ห้า จัดตลาดประมูลยางก้อนถ้วยและยางแผ่นดิบ หก รับขึ้นทะเบียนชาวสวนยาง เจ็ด ช่วยเหลือและสงเคราะห์ชาวสวนยาง ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อำนาจเจริญ ที่ตั้ง ถนนชยางกูล ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดย นายประสิทธิ์ศรีส่อง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ ให้คำปรึกษา แนะนำ และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านอาหารสัตว์ สู่เกษตรกร และผู้ที่สนใจ เชิญชวนเข้ามาศึกษาเรียนรู้การปลูกพืชอาหารสัตว์ และการเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์ให้ประสบผลสำเร็จ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมีรายได้ยั่งยืน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอำนาจเจริญ ที่ตั้ง บ้านหนองเรือ ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดยนายสมบัติสิงห์ศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ หนึ่ง ผลิตและขยายพันธุ์สัตว์น้ำ สนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ สอง ศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด สาม เฝ้าระวังและป้องกันการเกิดโรคระบาดในสัตว์น้ำจืด ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอำนาจเจริญ ที่ตั้ง บ้านคึมใหญ่ ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำโดย นายสำรวยเฉลยบุญ ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ หนึ่ง ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชั้นพันธุ์ขยายและชั้นพันธุ์จำหน่าย เพื่อสนับสนุนส่งเสริมและกระจายพันธุ์ดีไปสู่เกษตรกร สอง ส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ของศูนย์ข้าวชุมชน สาม สนับสนุนการดำเนินธุรกิจเมล็ดพันธุ์ของเอกชน สี่ ถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาการเมล็ดพันธุ์ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อำนาจเจริญ ที่ตั้งศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญชั้นสาม นำโดย นายไมตรีสายจันดา หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ ให้คำปรึกษา แนะนำ การบันทึกบัญชี บัญชีครัวเรือน บัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบ และแนะนำการทำบัญชีแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ตั้งศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อาคารหอประชุมพญานครินทร์ชั้นสอง นำโดย นายวันชัยชำนาญเท หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมบริการ ส่งเสริมสนับสนุนการร่วมกลุ่มของเกษตรกร ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมของเกษตรกร สร้างความเข้มแข็งแก่องค์กรเกษตรกร